ดี พี่น้องชาวไทยอีกรอบหนึ่งนะครับ พบกับ อะคิเลสนะครับ นะไม่รู้สะกดถูกหรือเปล่านะ เราจะมาลองดูกัน เล่นต่อจาก คือเล่นมาสุดแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่เปิดด่านให้ ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอันใดเหมือนกัน มันถึงไม่เปิดด่านให้นะ รอนานมาก ด่านนี้ มาถึงนี่ก็คือถึง Coming Zone แล้ว นะครับ อยู่ที่ Coming Zone นะฮะ แต่ไม่เปิด คือที่เล่นมานี่คือ 3 ดาวหมดแล้วนะครับ ได้ 3 ดาวหมดแล้วทุกด่าน นะครับ แต่ mission ใหม่ยังไม่เปิดขึ้นให้นะครับ มาสุดอยู่ที่ 125 นะครับ คือด่านพวกนี้เราเล่นแนะนำเลย ใครจะเล่นนะ เล่นข้ามๆมาก่อน แล้วก็ไปไล่เก็บดาวทีหลัง นะครับ นะ เพราะเวลาเราเปิดด่าน นะเปิดด่านตัวนี้ นะ เปิดด่าน มันจะรอสักพักใหญ่ๆนะครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่นะ สำหรับคนที่เล่นเก่า ก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ เพราะด่านนี้ เงินหายากมากบอกเลย เงินกระทองนะ แต่เราสามารถไป เปิดเอาในกล่องนะครับเนี่ยกล่องมันจะมีมาให้ในแต่ละวัน นะครับ มีกล่องมาให้ในแต่ละวัน
Damn, this is sweet.
ครับไอ้ขวดสีฟ้านี่คือพลังนะครับ ถ้าพลังเราหมดแล้ว อย่างเราเล่นพลังเราหมด เราสามารถใช้ขวดสีฟ้าตัวนี้มาเล่นต่อได้ เอานี้เราจะมาเทสกัน 1ด่านนะ คือตัวนี้ ยิงซอมบี้ 44 ตัวนะ ใช้ ปืนยาวยิง 25 ตัวนะครับ มันจะมีบอกนะให้ใช้ปืนยาวปืนสั้นนะ แต่ผมว่า ไม่รู้นะ ด่านนี้เกมนี้ผมชอบใช้ขวานมากกว่านะครับ ผมว่าขวานมันจะ เร็วกว่า แรงกว่า นะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่คนอื่นคุณอาจจะใช้ปืนสั้นปืนยาวอะไรก็ แล้วแต่คนชอบเล่นนะว่างั้นนะ แต่นะผมคิดว่าผมชอบขวานมากกว่านะ แต่ก่อนจะใช้ขวานก็ต้องใช้ปืนยาวทำภารกิจให้ก่อน อ้าว ไม่ได้เอาเลือดมาเลย มีเวลาจำกัดให้ด้วยนะครับ ภายในเวลาที่กำหนด อ๋อ ซอมบี้ถือเหล็กด้วยเหรอ ตั้งแต่อัพปีใหม่นี่รู้สึกว่าซอมบี้จะมีซานตาคลอสด้วยนะครับ
Bring it, flesh face.
มา เอ้า อย่า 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 บอกเลย
Sweet.
อย่าเข้าข้างหลัง อย่าเข้าข้างหลัง ถือเหล็กมาทำไม ฮะ ถีบยอดหน้า เอา จัดไป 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 ถีบยอดหน้าไปทีนึง
Dance.
อันนี้ขอเป็นขวานแล้วกันนะครับ อุ๊ย อุ๊ย มีกัดด้วย มีกัดด้วย เนี่ยครับ ผมว่าขวานจะแรงกว่านะ อันเนี้ย จริงนะ ไม่รู้สิ ผมชอบใช้ขวานมากกว่า ดูนะครับขวาน โอ้โห ปืนนี้กว่าจะยิงได้ ไม่รู้อัพเพื่ออะไร 40 อ่ะ ภารกิจสำเร็จ โหย เซียนนะเนี่ย <laughs> ธรรมดาแล้วชมตัวเองนะ ไม่มีคนชมก็ชมตัวเองก็ได้อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมน่าเล่นอีกเกมหนึ่งนะ แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่หาเกมมือถืออยู่ ถามว่าแหลกไหมก็ ตั้งแต่เล่นมาก็ไม่แหลกนะครับ ไม่แหลก ถือว่าดีพอสมควรนะครับ อาวุธปืนก็มีให้เราเลือกหลากหลายนะครับ หลายแบบ หลายแบบให้เราเลือกใช้ ให้เราเลือกซื้อนะครับ คือแนะนำเกมนี้มันจะเป็นสำหรับคนที่คิดจะเล่นนะครับ เกมนี้คือเป็นเกมที่เล่นได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ การกดใช้อะไรกดซื้ออะไรเนี่ย สามารถซื้อได้ด้วยเงินจริงนะครับ เกมนี้เติมเงินซื้อได้นะ อาวุธปืนก็มีให้เราเลือกหลากหลายหลายแบบนะครับ หลังจากที่มันอัปเดตมาก็จะมีอาวุธปืนใหม่ๆขึ้นมาให้นะ เนี่ยอาวุธปืนใหม่ๆนะพวกนี้นะ เป็นอาวุธปืนใหม่ๆที่มีมาให้ ส่วน2ตัวนี้เป็นของเดิมนะครับ ไม่สามารถซื้อได้ แต่สามารถเปิดใช้งานได้จากกล่องนะ กล่องแล้วก็ใช้เหรียญเปิดได้ ก็ถือว่าเป็นเกมดีอีกเกมหนึ่งอ่ะ ผมแนะนำเลยเกมนี้สำหรับมือถือนะ ตอนนี้ที่เล่นก็คือใช้ Samsung Note 2 น้องแท้ๆ นอกไส้ <laughs> ไส้โน้ตอุดมไม่ใช่ไส้ผมนะครับ ก็ถือว่าโอเคในอีกแบบนะครับ ในอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันอีก ขอบคุณครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ